ค่ะ วันนี้น้องพีมาทำอะไรคะ ทำเค้กส้ม มีอะไรบ้างคะ ต้องใส่อะไรบ้างเค้กส้ม <laughs> อันนี้เรียกว่าอะไรคะ เนื้อส้ม อันนั้นคืออะไรนะ ในเป็นน้ำสีส้มนั้นเรียกว่าอะไรคะ น้ำส้ม ค่ะ แล้วสีขาวๆเรียกว่าอะไรคะ ชูการ์ ค่ะ น้ำตาลค่ะ ในแก้วมีช้อนสีชมพูเรียกว่าอะไรคะ ผงอะไรนะ ผงวุ้นค่ะ ผงวุ้น ใช่ไหม <laughs>
น้อง
ค่อยๆเทค่ะ
เดี๋ยวมาหมด
เทให้หมดหมดเลยค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไปก็เทผงวุ้นค่ะ
จ้าเจ๊งอ่ะ
มันกระเด็น ค่อยๆเท พอละ พอละค่ะ ต่อไปก็คนเลยค่ะ คน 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 เอานี่ เอาทัพพีคนเลยลูก คนให้เข้ากันค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ คนจนผงวุ้นละลายเลยค่ะ แล้วค่อยเติมน้ำตาลนะคะ ต่อไปเราก็จะเติมน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็คนต่อค่ะ ให้น้ำตาลทรายละลายค่ะ
ปานาน้ำ
ค่ะ เติมไปในน้ำส้มของเรานะคะ คนให้น้ำตาลทรายละลายเลย กลายเป็นสีอะไรคะ ยังไม่ใส่ค่ะ ยังไม่ใส่เนื้อส้ม ต่อไปก็นำเนื้อส้มใส่ลงไปในถาดแม่พิมพ์ทำเค้กวุ้นนะคะ เรียงให้สวยงามนะคะ ค่ะ ใส่เลยค่ะ ต่อไปก็ตักใส่ในแม่พิมพ์วุ้นของเรานะคะ